ตอนที่146คุณหนูแน่ใจว่าจะเลือกหินก้อนนี้หรือเจ้าของแผงถามรันอวินตะโกนอยู่ด้านล่างอย่างร้อนใจ พี่17ทายเหมือนคุณชายอย่างดีกว่าหรือไม่ทุกคนก็ทายก้อนเดียวกัน รันเหยียนมองหน้าเจ้าของแผงกล่าวอย่างมั่นใจว่าแน่ใจ เจ้าของแผงนิ่งไปครู่หนึ่งกล่าวว่าเช่นนั้นเริ่มประเมินราคาหินต่างกันผู้ให้ราคาสูงกว่ามีสิทธิ์ซื้อ ตามความหมายของเจ้าของแผงผู้เข้าร่วมสามารถเลือกก้อนหินที่แตกต่างกันทว่าร่วมกันประเมินราคาใครให้ราคาสูงกว่าผู้นั้นก็มีสิทธิ์ซื้อหินที่ตนเองชื่นชอบ2 พวง500 อีแปะพวกเขายังคงให้สตรีเปิดราคาก่อน3 พวงคุณชายอย่างเพิ่มราคา คุณชายที่เหลือเพิ่มจำนวนเงินครั้งละ500 อีแปะเช่นเดียวกัน เมื่อทุกคนเสร็จหมดราคาก็เพิ่มเป็น4 พวงกับ500 อีแปะเช่นนี้การประเมินราคาสู้การประมูลไม่ได้การประมูลสามารถไม่เรียกราคาชั่วคราวแต่ยังเป็นการสงวนสิทธิ์ไว้ ทว่าการประเมินราคาไม่มีกฎนี้หากไม่อยากละทิ้งสิทธิ์ก็ต้องเข้าร่วมประเมินราคา20 พวงคุณชายหยางพลันให้ราคาจาก18 พวงเป็น20 พวง รันเหยียนขยับเท้าเล็กน้อยเมื่อทุกคนคิดว่าเธอกำลังยอมแพ้คิดไม่ถึงคล้ายเป็นเพียงการยืดเส้นยืดสายเธอหันหน้าไปหาคุณชายหยางแล้วหันกลับไปอย่างรวดเร็ว เพราะใบหน้าของเธอมีหน้ากากปิดบังไว้จึงไม่มีใครสังเกตเห็นว่าเธอพูดกับคุณชายหยาง21 พวงมุมปากภายใต้หน้ากากของรันเหยียนเชิดขึ้น คราวนี้คุณชายหยางลังเลอยู่พักใหญ่ก่อนกล่าวช้าๆว่า21 พวง500 อีแปะ คนที่เหลือเพิ่มราคาต่อไปเพียงตั้งใจฟังก็รู้สึกว่าครั้งนี้คุณชายหยางไม่ได้เพิ่มราคาด้วยเงินจำนวนมากเช่นก่อนหน้านี้อีกผ่านไปอีกหนึ่งรอบราคาสูงขึ้นไปถึง40 พวง คุณชายหยางจึงหยุดเรียกราคารอบนี้ขอถอนตัวออกไปเองอีกหลายคนที่เหลือรู้สึกว่าคุณชายหยางเป็นผู้เชี่ยวชาญจึงร่วมประเมินราคาหินก้อนนี้ด้วย เมื่อเห็นคุณชายหางถอนตัวพากันสงสัยว่าคุณชายหยางรู้ว่าหินก้อนนี้มีอะไรไม่ถูกต้องจึงยอมแพ้หรือไม่ การประเมินราคาคราวนี้ขายหิน2ก้อนครั้งนี้ไม่ได้ยังมีโอกาสอีก2ครั้งมีอีก2คนละทิ้งสิทธิการประเมินราคาในรอบแรกตามไปทันที เหลือเพียงคุณชายอาภรณ์รูอายุ 27-28 ปีผู้หนึ่งและรันเหยียนที่เรียกราคาอีกหลายครั้งทุกครั้งเขาเพิ่ม500 อีแปะ รันเหยียนก็เพิ่มเงินอีก5พวงอย่างใจเย็นเป็นเช่นนี้ซ้ำไปซ้ำมา3รอบผู้ชมด้านล่างจับจ้องคุณหนูผู้ดูเดือดอย่างเงียบเชียบ ในที่สุดอีกฝ่ายก็เหงื่อซึมหลังยอมแพ้สละสิทธิ์แล้วรันเหยียนยิ้มเฉยชามองเจ้าของร้านเหงื่อซึมออกมาจากจอนผม ฤดูใบไม้ร่วงอากาศเย็นเหตุใดเถ้าแก่ดูเหมือนร้อนยิ่งเจ้าของร้านยิ้มพูดเสียงเบาว่า คุณหนูกล่าวล้อเล่นแล้วท่านต้องการให้ตัดหินก้อนนี้หรือไม่ขอปิดบังหินก้อนนี้ไม่เลวหากตัดแล้วโดนคนจ้อง ท่านไม่ต้องเป็นห่วงองครักษ์ข้า40-50 คนหากยังคุ้มครองหินหยกนี่ไม่ได้ยังต้องการพวกเขาไว้ทำอะไร กลับกันหากแบ่งหินก้อนนี้กลับไปข้าจะจำมันได้หรือรันเหยียนกล่าวเฉยเมย ในแผ่นดินมีหินมากมายที่หน้าตาคล้ายๆกันหากหินก้อนหนึ่งโดนคนสับเปลี่ยนถึงเวลากลายเป็นคนใบ้กินบรเพชรขมก็พูดไม่ได้ ท่านว่าอย่างไรรันเหยียนเห็นเจ้าของร้านนิ่งงันไปครู่หนึ่งจึงถามกลับ เจ้าของร้านได้ยินรันรันกล่าวเช่นนี้รู้ดีว่าต้องเป็นคนตระกูลดังเขาไม่เพียงทวงทุนคืนทั้งยังทำกำไรไปไม่น้อยจึงเลิกคิดเรื่องอื่นบนใบหน้าชุบผอมมีรอยยิ้มขึ้นทันที ท่านกล่าวถูกต้อง ช่างตัดแบ่งหินอยู่ด้านนี้ผู้น้อยจะสั่งคนแบกไปเดี๋ยวนี้ เจ้าของร้านกวักมือไปด้านหลังชายฉกรรจ์สองคนมาหาทันทีเคลื่อนย้ายหินสูงค่าไปให้ช่างตัดแบ่งหิน รันอวินและรันอวินเซิงก็ตามไปด้วยรันอวินลอบชะโงกเข้าไปใกล้รันเหยียนท่านมั่นใจนะว่าในหินก้อนนี้มีหยกงาม น่าจะมีรันเหยียนกล่าว น่าจะหรือรันอวินขึ้นเสียงสูงไม่มั่นใจท่านกลับกล้ามือเติบถึงเพียงนี้ท่านคงเป็นเพราะเงินที่จ่ายไม่ใช่เงินท่านท่านจึงไม่เจ็บปวด หากในหินห้าก้อนนั้นมีหยกจริงต้องเป็นก้อนนี้แน่รันเหยียนเสริมนิ่งไปพักหนึ่งก็กล่าวอย่างเฉยชาว่าหากมีแล้วก็ข้าจะแบ่งให้พี่12ส่วน หากไม่มีถือว่ามอบน้ำใจให้ข้าสักครั้งเรื่องที่คุ้มทุนเช่นนี้คิดว่าน้อง20คงเข้าใจดี คำกล่าวตาต่อตาฟันต่อฟันเช่นนี้ทำให้รันอวินต้องกลั้นหายใจพูดไม่ออกอยู่ครู่ใหญ่รันอวินเซิงเสียอีกที่หัวเราะจนตัวงอบรบมือกล่าวว่า ถือว่ามีคนสยบเจ้าได้เสียที ไม่เข้าใจจริงๆท่านพี่ยังมีอะไรให้สะใจอีกพี่17ไม่ได้สยบข้ามีอะไรเกี่ยวข้องกับค่าเงินล้วนควักออกจากถุงเงินท่านรันอวินกล่าวเสียงเกรี้ยว บ้านรันผิงอวีก็มีกฎเกณฑ์เคร่งครัดเช่นกันนอกจากรายรับรายจ่ายที่มาจากการค้าปกติเงินที่ใช้จ่ายไม่อาจเบิกจากส่วนกลางได้ตามใจ ใช้จ่ายได้เพียงเงินส่วนตัวหรือเงินในเรือนตนเองที่รันอวินร้อนใจก็เพราะนิสัยใจร้อนนางทนเห็นผู้อื่นใช้เงินตามใจไม่ได้เลยโดยเฉพาะคนในครอบครัวตนเอง เอาละมาดูหยกก้อนนี้กันเถิดรันอวินเซิงกล่าวหินก้อนนี้เป็นหินที่รันเหยียนใช้เงิน56พวงซื้อมารวมกับเงินประเมินราคาอีก20พวงทั้งหมดเป็น76พวงเป็นหินที่มีราคาสูงที่สุดในคืนนี้76พวงเป็นจำนวนที่มีคนส่วนมากไม่อาจหาได้ในชีวิตนี้สายตาแทบทุกคนจับจ้องอุปกรณ์ตัดแบ่งหินของช่าง และบนเวทีเริ่มประเมินราคารอบใหม่กันแล้วยังเหลือหินสูงค่าอีก4ก้อนคุณชายหยางลังเลครู่หนึ่งเลือก1ก้อนในนั้นคนที่เหลือสังเกตสีหน้าเขารู้สึกสงสัยมีคนหนึ่งถอนตัวจากการประเมินราคา ยังมีอีก2คนแย่งชิงกันต่อไป ทันใดนั้นเสียงถอนใจด้วยความชื่นชมของคนงานเจียนหยกดังมา หยกที่ดีช่างตัดหินมองหยกสีเขียวครามที่เผยออกมาจากแกนก้อนหินรำไรเสียงตื่นเต้นสั่นเล็กน้อยพิงเริ่มตัดแบ่งหินก้อนนี้ก็เห็นหยกแล้วเป็นไปได้มากว่าข้างในยังมีก้อนเล็กๆอีกหลายก้อน หรือเป็นหยกทั้งในก้อนใหญ่ไม่ว่าเป็นกรณีไหนล้วนมีค่าไม่ต่ำกว่า76พวง แน่นอนในหินทั้งก้อนนี้อาจมีชิ้นเล็กเพียงชิ้นเดียวก็เป็นไปได้ โดยทั่วไปหยกที่เพิ่งตัดออกมานอกจากสีและเนื้อเกินครึ่งจะไม่แตกต่างกับก้อนหินที่มันฝังตัวอยู่ต้องผ่านการเจียระไนขัดเงาความงามจึงจะปรากฏให้เห็น ทว่าหยกชิ้นนี้เพียงเผยออกจากก้อนหินเพียงมุมเดียวก็ทอแสงสีเขียวครามที่งดงามอ่อนโยนดั่งลมฤดูใบไม้ผลิในแสงไฟ เจ้าของร้านได้ยินเสียงถอนใจชื่นชมของช่างตัดหินไม่สนใจจะแข่งขันราคาต่อด้วยซ้ำเดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วช่างตัดหินเหล่านี้พบเห็นหยกดีมากมายหยกที่ทำให้พวกเขาถอนใจตระหนกเช่นนี้ได้ต้องไม่ธรรมดาแน่ ฝูงชนเห็นเจ้าของร้านทำเช่นนั้นยิ่งห้อมล้อมกันเข้ามามีการใช้หยกหลันเถียนกันอย่างกว้างขวางตั้งแต่ยุคฉินพระราชลัญจกรหยกของต้าฉินที่ตกทอดกันมายังมีหยกเหอชื่อปี้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็เป็นหยกหลันเถียนหากตัดหยกหลันเถียน คุณภาพดีที่มีขนาดเท่ากับหยกเฮือออกมาได้จริงเจ้าของร้านต้องเอาหัวชนกำแพงตายอยู่บนถนนแน่ ตามเครื่องมือที่ช่างตัดหินบรรจงตัดลึกลงไปหยกหลันเถียนรูปร่างสี่เหลี่ยมยาว3นิ้วกว้าง1นิ้วก็เผยโฉมหยกหลันเถียนมีหยกเขียวหยกดำหยกสีรุ้งหยกขาวหยกเหลือง ส่วนมากเป็นหยกสีผสมซึ่งเป็นที่นิยมด้วยสีความแวววาวและลวดลายที่แปลกตา ส่วนหินหลันเถียนก้อนนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นหยกเขียวในสีเขียวมันวาวมีสีครามแชมนิดหน่อยเพียงเสียดาย น่าเสียดายในหยกชิ้นนี้มีวัตถุเจือปนอยู่บ้างขนาดก็ไม่ใหญ่พอช่างสูงอายุนำหยกไปเจียระไนครู่นิ่งใช้ผ้าขาวเป็นชั้นๆเช็ดจนสะอาดแล้ววางไว้บนถาดพลางถอนใจ หยกหลันเถียนขึ้นใหญ่เช่นนี้ต่อให้มีวัตถุเจือปนนิดหน่อยราคาก็ไม่ธรรมดาทว่าการตัดหยกหลันเถียนขนาดนี้ได้ถือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆเจ้าของร้านลอบโล่งใจผู้เชี่ยวชาญบอกว่าหินก้อนนี้อาจมีหยกหลันเถียนชั้นดีอยู่แต่ยังไม่รู้สภาพอย่างละเอียดทว่าหยกหลันเถียนล้วนมีรูปร่างเป็นเส้นเป็นแถบเป็นริ้ว แต่ครั้งนี้ยังไม่ได้เปิดไปถึงพื้นที่ใหญ่ของหยกดังนั้นเขาคิดว่าหยกหลันเถียนชั้นดีชิ้นนี้คงมีขนาดไม่ใหญ่มาก รันอวินฉวยชิ้นหยกไปอย่างยินดีบรรจงชื่นชมประเมินราคากลอกตาครั้งหนึ่งกล่าวกับหวันเหยียนว่าหยกชิ้นนี้อยู่ในมืออย่างน้อยก็มีค่า80พวงท่านมอบให้ข้าจัดการดีหรือไม่ ข้าจะรับซื้อในราคา3 ส่วนครึ่งเท่านั้นเป็นอย่างไร ทุกคนเห็นสตรีอายุน้อยเช่นนี้เพียงคิดว่านางกล่าวล้อเล่นคิดไม่ถึงรันเหยียนกลับตอบโดยไม่ลังเลว่าได้ หากหยกชิ้นนี้ขายไปเช่นนี้มีราคาประมาณ20พวงเท่านั้นรันอวันคิดไว้แล้วแม้หยกชิ้นนี้จะมีวัตถุเจือปนอยู่บ้างทว่าหากเจียระไนเป็นเม็ดขนาดเท่าเล็บมิเพียงไม่มีวัตถุเจือปนสีก็จะงดงามยิ่ง ถึงเวลาพยายามเลี่ยงวัตถุเจือปนรักษาหยกให้มีขนาดใหญ่ที่สุดค่อยคิดหาวิธีทำเป็นเครื่องประดับสตรีสูงศักดิ์มากมายในฉางอันต้องแย่งกันซื้อแน่ จากการตัดแบ่งเจียนก้อนหินหากมีหยกหลันเถียนขนาดไม่ต่างกันมากปรากฏขึ้นอีกย่อมถูกรันอวินเก็บเข้ากระเป๋าอีกครารันเหยียนก็ไม่ใส่ใจเธอไม่ได้หวังเงินทองมากมายมีเงินไว้ใช้ติดตัวก็พอ อีกอย่างด้วยสถานการณ์ของเธอในตอนนี้มีเงินทองมากมายก็ไร้ประโยชน์ หยกหลันเถียน2ชิ้นนี้ราคาจริงก็ไม่เกิน3ลี่พวงเจ้าของร้านคลายมือที่ชุ่มเหงื่ออีกครั้งรันเหยียนเหลือบเห็นคุณชายอย่างที่สวมเสื้อสีเขียวลอบถอนใจโล่งอก ก้อนหินถูกตัดออกไปครึ่งหนึ่งอย่างรวดเร็วกลุ่มคนก็หมดความอดทนเจ้าของร้านสังเกตคราหนึ่งรู้สึกว่าได้เวลาประเมินราคาต่อแล้วจึงหมุนกายเดินขึ้นเวทีไป เพิ่งก้าวขาขึ้นเวทีได้ข้างเดียวด้านหลังพลันวุ่นวายจากเสียงอึกทึกพอจะแยกแยะได้ว่าหินก้อนผ่าได้หยกออกมาอีกแล้ว ร่างผอมแห้งเหมือนไม้ไผ่ของเจ้าของร้านสันสถานยกเท้าได้ก็วิ่งกลับไปออกแรงแหวกกลุ่มผู้คนเบียดไปด้านหน้าสุดสิ่งที่ปรากฏแก่สายตาคือในหินมีหยกหลันเถียนยาวประมาณ1เชียกว่ากว้างครึ่งเชีย ในสีเขียวแวววาวมีสีครามปนด้านล่างตัดลงไปลึกครึ่งนิ้วดูท่าด้านล่างจะยังมีอีก ช่างหยกเริ่มเจียนต่อไปสีหน้าเจ้าของร้านซีดเล็กน้อยมองหยกชิ้นนั้นตาไม่กระพริบเบื้องหน้าค่อยๆมืดมิด หยกขึ้นนี้ต้องเทียบไม่ได้กับพระราชสัญจกรหยกราชวงศ์ฉินที่เลือกมาจากหยกนับพันนับหมื่นยิ่งเทียบไม่ได้กับหยกเหอชื่อปี้ทว่ามีขนาดใหญ่กว่าสองก้อนนั้นไม่ใช่แค่ครึ่ง ส่วนราคายังยากประเมินตอนนี้ ที่ตื่นเต้นดีใจที่สุดย่อมไม่พันรันอวินและรันอวินเซิงรันอวินเซิงเองก็ไม่เคยเห็นที่ใหญ่ขนาดนี้ทั้งยังเป็นหยกหลันเถียนที่บริสุทธิ์เช่นนี้ด้วย แม้ตอนนี้จะเป็นเพียงหยกที่ยังไม่เจียระไนแต่ก็ยังมีประกายแวววาวร่ำไร รันเหยียนก็ตื่นตระหนกเธอแค่เดาว่าในหินหยกก้อนนี้ต้องมีหยกแต่คิดไม่ถึงว่าจะมีขนาดใหญ่เพียงนี้ เงาจันทร์บนผืนทะเลมีหยาดน้ำตาหลันเถียนกลางตะวันมีควันลอยสมดำร่ำลือจริงๆหยกทั้งชิ้นถูกเจียนออกมาหยกที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนทั้งขึ้นมีน้ำหนักราว50ชั่ง โดยทั่วไปหยกชั้นดีก็ไม่ใช่ของหายากแต่หยกหลันเถียนส่วนมากมีลักษณะเป็นแท่งยาวเป็นแผ่นหยกที่ขุดออกมาได้ถ้าไม่บางมากก็เล็กมากต่อให้ไปถึงเมืองหยกก็หาวัสดุที่ดีเช่นนี้ไม่ได้ รันอวินเซิงสั่งให้องครักษ์สองคนคลุมหยกที่ยังไม่เจียระไนไว้จากนั้นก่อนที่ทุกคนจะตั้งสติได้เขาทิ้งเงิน76พวงไว้พารันเหยียนและรันอวินออกจากกลุ่มคนอย่างรวดเร็วรีบมุ่งหน้าไปหลินเจียงเซียน ตอนที่147เดิมที่เพียงเพื่อเล่นสนุกตอนนี้กลับพาเอาหยกหลันเถียนชิ้นใหญ่ขนาดนี้ออกมาได้มีคำกล่าวว่าชาวบ้านไร้ความผิดที่ครอบครองหยก ที่ซูโจวสกุลหรันย่อมไม่ใช่ชาวบ้านแต่คนมีอำนาจและบารมีมีอยู่ทั่วไปเป็นวาสนาหรือเคราะห์ก็ยังไม่รู้ รันเหยียนและรันอวินก็เข้าใจเหตุผลของคำกล่าวที่ว่าสุขอาจชุกซ่อนทุกข์ผู้เงียบงันไม่เอ่ยวาจาคือรันอวินเซิงที่ขึ้นเหลาหลินเจียงเซียนไปแล้ว รันอวินลูบไล้หยกหลันเถียนชิ้นใหญ่ครั้งแล้วครั้งเล่ารักจนไม่วางมือ อาวินอย่าดูอีกเลยเจียระไนเสร็จมันจึงจะเผยความเงางามของหยกรันอวินเซิงกล่าว รันอวินหมุนกายกลับมานั่งคุกเข่าลงข้างกายรันเหยียนกล่าวอย่างสงสัยว่า พี่17ท่านดูออกได้อย่างไรว่าในก้อนหินมีหยก รันเหยียนวางหน้ากากบนโต๊ะยิ้มก่อนกล่าวเสียงเรียบว่าเจ้าของแผงเป็นคนบอกข้า เจ้าของแผงหรือรันอวินยิ่งสงสัยสีหน้ารันอวินเซิงก็สงสัยถามยิ้มยิ้มว่าอาเหยียนทำอย่างไรเจ้าของแผงจึงยอมพูดความจริง พวกท่านสังเกตลำดับหินที่พวกเขายกขึ้นไปหรือไม่รันเหยียนถาม รันอวินสายหน้ารันอรินเชิงทบทวนครู่หนึ่งจึงกล่าวว่าดูเหมือนขึ้นทางซ้ายกับขวาก่อนตรงกลางลำดับสุดท้าย ตอนนั้นทุกคนเพ่งความสนใจไปที่ช่างเจียระไนหยกที่อยู่ด้านข้างจำเรื่องลำดับการยกก้อนหินขึ้นมาได้รางเลือน ถูกต้องแม้แต่พี่สิบก็ยังไม่มั่นใจ คิดว่ายิ่งไม่มีใครสังเกตท่าทีเจ้าของแผงตอนคนพวกนั้นยกหินขึ้นไปแน่ รันเหยียนหวนคิดถึงสถานการณ์ตอนนั้นกล่าวต่อว่าเจ้าของแผงนิ่งเฉยมาตลอด ทว่าตอนหินก้อนสุดท้ายถูกยกขึ้นไป เขากล่าวว่าระวังด้วย แค่นี้หรือรันอวินขมวดคิ้วกล่าวเช่นนี้ก็เป็นการเสี่ยงเกินไปแล้ว ย่อมไม่ใช่แค่นี้รันเหยียนกล่าวต่อก่อนจะยกหินใหญ่ก้อนนั้นขึ้นไป เจ้าเคยบอกว่าจะซื้อหินก้อนหนึ่ง ตอนนั้นเจ้าของแผงมองเจ้าแวบหนึ่ง และต่อมาเจ้าก็บุ่มบ่ามเสนอราคาแข่งกับคุณชายหยาง พี่สิบจ่ายเงินก้อนใหญ่เพื่อซื้อทางเข้ามาอีกอย่างพวกเราอายุไม่มากต้องมีคนรู้สึกว่าโอกาสมาถึงแล้วแน่นอน มองของคนซื่อสัตย์ยิ่งสมองคิดอย่างไรย่อมส่งผลให้ร่างกายแสดงปฏิกิริยาเช่นนั้นต่อให้เสแสร้งกว่านี้ก็จะแสดงออกผ่านการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆเมื่อสมองกำลังทบทวนเรื่องที่เป็นความจริงจะเหลือบตาขึ้นก่อนแล้วค่อยกลอกไปทางซ้ายและหากเป็นจินตนาการการเคลื่อนไหวของดวงตาขณะพูดจะไปในทางตรงกันข้าม ทว่ารัศมีการเคลื่อนไหวลูกตาของแต่ละคนไม่เหมือนกันนี่เป็นการทดสอบสายตาของผู้สังเกต เรื่องราวมากมายที่คาดการผลมาจากการสังเกตอย่างละเอียดลอรันเหยียนกลับไม่อาจบอกทั้งหมดเพียงเลือกที่สำคัญมาพูด ข้าเดินไปมาเบื้องหน้าก้อนหินทุกก้อนอยู่นาน ปฏิกิริยาของเจ้าของแผงก็น่าชมยิ่ง น่าชมอย่างไรรันอวินรีบถาม รันเหยียนยิ้มน้อยๆจิบน้ำอีกหนึ่งแล้วกล่าวตอนคนเราตื่นเต้นร้อนรนจะมีการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆมากมาย ความเคยชินของแต่ละคนไม่เหมือนกันจะเคลื่อนไหวแตกต่างกัน เช่นคุณหนูบางพวกชอบบิดผ้าเช็ดหน้าขยุ้มชายเสื้อคุณชายบางพวกนิยมจับผมหรือไม่กล้ามองของหรือคนที่สนใจส่วนเจ้าของแผงท่านนั้นชอบหยิบผ้ามาเช็ดมือ คนมากมายที่มือจะเหงื่อออกมากตอนตื่นเต้นมีคนบางส่วนเลือกที่จะเช็ดเจ้าของแผงไม่แค่เช็ดฝ่ามือ แต่ยังจงใจไม่มองหินที่อยู่ตรงกลางก้อนนั้นด้วยกลัวผู้อื่นจะเห็นอะไรจากสายตาเขา รันอวินเอียงคอครุ่นคิดนางเองก็เห็นเจ้าของแผงเช็ดมือ ทว่าไม่ได้คิดมากตอนนี้หวนคิดก็น่าสงสัยจริงๆเห็นชัดๆว่าเจ้าของแผงนั้นไม่ได้แต่ต้องของอื่นทำไมต้องเช็ดมืออยู่เรื่อยๆด้วย อาเหยียนกล่าวอะไรกับคุณชายหยางบนเวทีรันอวินเซิงเห็นว่าหลังรันเหยียนเข้าใกล้คุณชายหยางก็เริ่มคิดมากเรื่องให้ราคา ไม่ผ่าเผยเช่นตอนเริ่มต้นต้องได้รับอิทธิพลจากอะไรแน่ พี่สิบก็บอกแล้วซูโจวไม่มีขุนนางชั้น8ขั้น9ที่มาจากตระกูลใหญ่ คอเสื้อของคุณชายหยางผู้นั้นเผยให้เห็นเสื้อตัวในที่ทำด้วยผ้าไหมผสมใยป่าน ด้านนอกกลับเป็นชุดผ้าไหมขอถามพี่สิบขุนนางขั้น8มีเงินเดือนเท่าใดจำนวนเงินที่เขาใช้ซื้อก้อนหินอาจเป็นเงินของครอบครัวชนชั้นกลางทั้งครอบครัว รันเหยียนกล่าว รันอวินเซิงก้มหน้ามองเสื้อผ้าตนเองเสื้อตัวกลางเพียงมีร่องเล็กๆร่องหนึ่งต่อให้อยู่ในห้องที่มีแสงสว่างก็มองวัตถุดิบของเสื้อไม่ออก รันเหยียนกลับแยกแยะได้ในเงื่อนไขเช่นนั้นไม่ง่ายเลยจริงๆรันเหยียนกล่าวยิ้มยิ้มว่าข้าจึงบอกเขาว่าวัตถุดิบเสื้อชั้นกลางของคุณชายหยางช่างพิเศษยิ่งไม่รู้ว่าจ่ายเงินไปเท่าใด ท่านหมายความว่าการประเมินราคาของพวกเขาตั้งแต่ต้นจนจบเป็นเรื่องหลอกลวงหรือรันอวินกล่าวอย่างตกใจ รันเหยียนพยักหน้าจากการคาดเดาของเธอเจ้าของแผงได้หินมาจำนวนหนึ่งเมื่อผ่านการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญได้รับคำตอบที่ไม่สมใจ ในจำนวนหิน20กว่าก้อนมีเพียงไม่กี่ก้อนที่ข้างในอาจมีหยกชั้นดีตอนเขาซื้อหินมาอาจใช้จ่ายไปไม่น้อย หรืออาจเป็นเพราะเขาละโมบไม่รู้จักพอคิดใช้ก้อนหินขยะเหล่านั้นทำกำไรมากขึ้น จึงคิดวิธีประเมินราคานี้ ตอนแรกผู้คนไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จเพื่อกระพือความกระตือรือร้นของทุกคนและล่อลวงสายตาฝูงชนจึงจัดคุณชายหยางใส่ชุดลำลองสีเขียวแต่งตัวไม่ธรรมดา ฝูงชนแค่ดูก็รู้ว่าเป็นขุนนางแม้ว่าการสมคบคิดกันของขุนนางและพ่อค้าจะไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดาผู้คนก็ยังถูกชักจูงไปโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว เมื่อรอบแรกจบสิ้นหินก้อนแรกที่คุณชายหยางซื้อไปถูกผ่าพอดีกระตุ้นให้ผู้คนคึกคักขึ้นทันที ดังนั้นกล่าวว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่มีอารมณ์ความรู้สึกถูกปลุกปั่นจากสภาพเหตุการณ์ได้ง่ายดายทำให้ละเลยอย่างอื่นไป คุณหนูช่างตาแหลมนักเสียงบุรุษหนุ่มดังมาจากนอกประตูทำให้คนในห้องตกใจจนสะดุ้ง มีเสียงดังเอียดประตูถูกเปิดบุรุษหนุ่มสวมชุดผ้าไหมหรูหราก้าวเข้าประตูมาคนผู้นี้ผมดกดำสยายโครงหน้าแคบยาวหน้าฝากอิ่มเอิบ คิ้วยาวไปถึงจอนผมแต่ไม่คมคายเช่นซูฝูดวงตาแคบยาวจมูกโด่งปลายจมูกงงเล็กน้อยริมฝีปากบางเชิดขึ้นลักษณะเหมือนยิ้ม รันอวินเซิงคลับคล้ายคลับคลาว่าคุณหน้าคนผู้นี้ทว่าปกติเขาพบผู้คนมากมายจึงนึกไม่ออกทันที รันเหยียนมองเขาด้วยสายตาสงบนิ่งเหลือบไปเห็นด้านนอกมีองครักษ์ที่ไม่รู้จักยืนอยู่เห็นชายเสื้อขององครักษ์เดิมบนพื้นรำไรนิ่งไปพักหนึ่งจึงกล่าวว่า ผู้มาเป็นแขกคุณชายมีเรื่องใดเชิญนั่งลงสนทนา ผู้มาไม่มีเจตนาดีเธอคิดว่าคนที่ระดมกำลังมาหาถึงที่เช่นนี้คงไม่ได้มาคบหาเป็นสหาย บุรุษหนุ่มอาภรณ์หรูอิ่งชั่วครู่ไม่รู้มือขวามีพัดจีบเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่เมื่อใดเคาะบนฝ่ามือเบาๆเดินเตรไปถึงเบื้องหน้ารันเหยียน ค้อมกายเล็กน้อยผมดำลิ่นตกลงจากบ่าริมฝีปากบางเผยอกล่าวเบาๆว่า คุณหนูใช้สติปัญญาต่อสู้กับพ่อค้าขี้ฉ้อสนุกสนานจริงๆเกรงใจแล้วก็แค่ความมีจิตใจรอบคอบของสตรีมิคู่ควรกับคำว่าสติปัญญารันเหยียนประคองถ้วยชาขึ้นดื่มชา ปฏิกิริยาเช่นนี้ของรันเหยียนแม้ก่อนหน้านี้บุรุษอาภรณ์หรูไม่เคยดูแคลนรันเหยียนแต่สตรีผู้หนึ่งเผชิญอันตรายจิตใจไม่ว้าวุ่นได้ถึงขั้นนี้ก็น่าตระหนกและประหลาดใจอย่างแท้จริง รันอวินเซิงขมวดคิ้วงามน้ำเสียงเย็นชาติว่าก็ยังมีความเกรงใจอยู่หลายส่วน คุณชายมาโดยไม่ได้รับเชิญไม่ทราบมีธุระใด คุณชายรันสิบบุรุษหนุ่มอาภรณ์หรูมองรันอวินเซิงหัวจรดเท้ารอบหนึ่งก็บอกฐานะของเขาได้ยิ้มน้อยๆรูปงามจริงๆตอนที่148เสียงบุรุษหนุ่มอาภรณ์หรูกวนเหยียนมั่นใจว่าเคยได้ยินแต่ได้ยินจากที่ใดเล่า คุณชายคือรันอวินเซิงคล้ายจะเดาฐานะของเขาออกแล้วบุรุษหนุ่มเสื้อผ้าหรูหรากดพัดจีบบนหัวไหล่เขาดันเขากลับลงที่เดิม คุณชายรันสิบไม่ต้องห่วงข้ามาเพราะมีเรื่องถามน้องสาวท่านไม่มีเจตนาร้าย เขากระแอมเบาๆชายฉกรรจ์ผู้หนึ่งเข้ามาด้านในทันทีเฝ้าดูรันอวินเซิงไว้ รันอวินมองค้อนท่าทีแข็งกร้าวเช่นนี้บอกไม่มีเจตนาร้ายใครจะเชื่อ คุณชายอยากถามสิ่งใดรันเหยียนกล่าวเสียงเรียบ ได้ยินว่าคุณหนูรันชันสูตรศพได้ทั้งยังสามารถชันสูตรสารหนูจากกระดูกของผู้ตายด้วยบังเอิญที่ข้ามีโครงกระดูกหนึ่งโครงอยากรบกวนเชิญคุณหนูไปตรวจสอบสักครั้ง เสียงบุรุษหนุ่มอาภรณ์หรูไม่มีเอกลักษณ์ใดทว่าเบาและแช่มช้าเปี่ยมความมั่นอกมั่นใจ ตรวจหาสารหนูจากโครงกระดูกหรือนี่คือผู้ลึกลับที่ขอร้องให้เธอชันสูตรศพในทุ่งกว้างครั้งก่อน นิ้วรันเหยียนลูบปากถ้วยเหลือบตานิ่งมองหน้าเขาคุณชายหลี่คิดขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นก็ขอให้เกรงใจสักนิดท่านสั่งคนคุมตัวพี่สิบข้า ต่อให้ข้ากล้ำกลืนช่วยท่านชันสูตรคอพอก็ไม่แน่ว่าท่านจะได้รับผลที่แท้จริง บุรุษหนุ่มอภรณ์หรูหราอึ้งไปครู่หนึ่งเพราะตั้งแต่ต้นจนจบเขายังไม่แสดงฐานะตนเองทั้งคิดว่าตนไม่ได้สอบพิรุธใดเหตุใดรันเหยียนจึงดูออก เมื่อรันเหยียนกล่าวเช่นนี้รันอวินเซิงก็มั่นใจฐานะของบุรุษหนุ่มอาภรณ์หรูเบื้องหน้าหลี่คือแซ่ราชวงศ์ เขาเคยเห็นบุรุษหนุ่มอาภรณ์หรูจากที่ไกลๆหลายครั้งเดิมทีเห็นไม่ชัดทั้งยังเป็นเทศกาลไหว้พระจันทร์คนผู้นี้ไม่ใช่ควรอยู่ฉลองเทศกาลในวังหรอกหรือ คุณหนูรู้ฐานะของข้าได้อย่างไรบุรุษหนุ่มอาภรณ์หรูตั้งสติได้นั่งลงข้างกายรันเหยียนอย่างสนใจ รันเหยียนวางมือทั้งสองไว้ด้านหน้ามององครักษ์ด้านนอกแวบหนึ่ง ท่านไม่ได้บอกข้าเองหรอกหรือ บุรุษหนุ่มอาภรณ์หรูตะลึงงันก่อนจะปรบมือหัวเราะเสียงดังฮ่าฮ่าที่แท้ข้าก็ทำเรื่องโง่มอคราหนึ่ง แม้สกุลรันจะไม่มีชื่ออยู่ในบันทึกสายสกุลทว่าก็ไม่ใช่จะปล่อยให้ใครบีบคั้นตามใจต่อให้เป็นตระกูลผู้มีอำนาจก็ไม่กล้าทำเช่น ในเมื่อท่านเดาภูมิหลังของข้าได้ใช่คาดเดานามของข้าได้หรือไม่บุรุษอาภรณ์หรูชะโงกมาถาม ในจำนวนโอรสของหลี่ชื่อหมินที่โดดเด่นที่สุดคงไม่มีใครเกินเว่ยอ๋องหลี่ไท่และอุงหลี่เต๋อผู้มีฐานะสูงส่งที่สุดคือรัชทายาทหลี่เฉิงเฉียน ในรัชศกเจินกวนปีที่7รัชทายาทถูกกล่าวโทษรักสนุกผิดจารีตธรรมเนียมจนถึงตอนนี้ถูกองค์ไท่จงควบคุมเข้มงวดมาตลอด ย่อมไม่อาจมาชูโจในเทศกาลไหว้พระจันทร์ได้ส่วนเว่ยอ๋องหลี่มีชื่อเสียงดีงามผู้อื่นเป๊ะแบบอย่างของนักปราชญ์ผู้รู้ หากคิดทำชั่วก็คงไม่ทำอย่างประเจิดประเจ้อเช่นนี้หลี่เคอร์รันเหยียนกล่าวสองคำนี้ทุกคนในห้องสีหน้าเปลี่ยนแปลงทันทีพระนามสูงส่งขององค์ชายไม่ใช่ใครก็สามารถเรียกตรงๆต่อให้เป็นนักปราชญ์ชื่อดังบุคคลผู้มีตำแหน่งมีอิทธิพลสูงอย่างน้อยก็ต้องเรียกว่าอูอ๋องเคอร์หลี่เคอร์ยิ้มก่อนกล่าวว่าเป็นสตรีอัศจรรย์จริงๆคิดไม่ถึงจะเดาฐานะของข้าได้เกรงว่าท่านคิดจะถอยก็คงไม่ง่าย หวันละวี่รินน้ำให้ท่านอ๋องรันเหยียนหยิบถ้วยเปล่าสะอาดใบหนึ่งวางบนโต๊ะ หวันละวี่รีบยกการินน้ำรันเหยียนผลักไปเบื้องหน้าหลี่เคอเบาๆพวกเราเป็นเพียงเครื่องปั้นดินเผาเนื้อหยาบไม่อาจเทียบเครื่องกระเบื้องสูงส่งต่อให้แตกทั้งเรือนก็ไม่อาจเทียมท่านอ๋องเพียงผู้เดียว รันเหยียนมั่นใจว่าหลี่เคอไม่กล้าทำอะไรพวกตนพฤติกรรมของรัชทายาทผิดประเพณีกฎหมายมิเพียงขุนนางบุญบูไม่พอใจอย่างยิ่ง แม้แต่ฮ่องเต้ก็ผิดหวังยิ่งและความจริงสายเลือดของหลี่เคอก็สูงส่งกว่ารัชทายาท แม่ของปู่กับแม่ของยายเป็นบุตรีของตู้กูชินต้าซื่อมาหนึ่งในขุนนาง8เสาหลักของเว่ยตะวันตก พ่อของปู่คือ1ใน8ขุนนางเสาหลักของเว่ยตะวันตก พ่อของตาคือหยางเจียนปฐมษัตริย์ราชวงศ์สุยตาคือสุยหยางตีหยางกวาง ปู่คือปฐมกษัตริย์ราชวงศ์ถังลียวนบิดาหลีชื่อหมินหลี่เคอมีสายเลือดของสกุลหยางแห่งราชวงศ์สุยสกุลหลี่แห่งราชวงศ์ถังและสกุลต้าถู1ใน3สกุลใหญ่เรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งในแผ่นดิน ในสถานการณ์เช่นนี้เครื่องกระเบื้องเช่นหลี่เคอชิ้นนี้เกรงว่ายังมีค่ามากกว่ารัชทายาทอีก หรือไม่ใช่รันเหยียนกล่าวกลั้วหัวเราะ ถูกต้องหลี่เคอยื่นขึ้นประสานมือคารวะพลางกล่าวว่าคุณหนู17โปรดช่วยข้าด้วย หากเป็นเมื่อ 5-6 ปีก่อนท่าทางเช่นนี้ของหลี่เคออาจเป็นจริง เสียดายผ่านมาหลายปีเขาไม่ใช่อดีตสู่อ๋องที่มีนิสัยตรงไปตรงมาอีกแล้ว หลังคันว่าพลันขึ้นเสียงกล่าวว่าเด็กๆเชิญคุณหนู17อูอ๋องมางานราชการที่ซูโจวเยเวียจือมาต้อนรับช้า หวังว่าท่านอ๋องจะอภัยเสียงน่าฟังดังมาจากนอกประตูก่อนประตูจะเปิด เซียวซ่งสวมชุดลำลองคอกลมสีแดงเข้มเดินเข้ามารันเหยียนโล่งใจอยู่บ้างคอยดูสถานการณ์ต่อไปหลี่เคอดวงตาเป็นประกายรีบยิ้มแล้วกล่าวว่าเซียวชื่อหลางมาได้เวลาพอดี ข้าได้ยินว่าท่านอ๋องมาสู่โจว จึงรีบให้คนไปหาทว่าท่านอ๋องคล้ายกำลังเล่นไล่จับกับข้ายากหาพบจริงๆหากสนมอย่างรู้ว่าข้าเพิกเฉยต่อท่านอ๋องเกรงว่าต้องไม่พอใจแน่เสี่ยวซ่งเข้าห้องมาพร้อมรอยยิ้มยืนห่างจากหลี่เคอในระยะ3 ก้าว กวาดตามองรอบห้องคราหนึ่งคล้ายเพิ่งเห็นรันเหยียนและรันอวินเซิงกับพวกตกใจเล็กน้อยกล่าวว่าที่แท้ก็คุณชายรัน คุณหนูรันข้ายังคิดว่าท่านอ๋องมาชมทิวทัศน์ผู้เดียวไม่คิดว่าจะนัดคนมาด้วยข้าวู่วามเกินไปขออภัยท่านอ๋องณที่นี้ แม้หลี่เคออยากจับเสี่ยวซ่งตัดมือตัดเท้าประหารระบายโทสะเสียตอนนี้แต่ยังรักษาสีหน้าได้ เซียวชื่อหลางเกรงใจแล้วข้าทำธุระเสร็จแล้ว คืนนี้จะกลับฉางอันคงไม่รบกวนให้เซียวซื่อหลางรับรอง กล่าวจบหันไปกล่าวกับรันเหยียนเรื่องที่ข้าพูดคุณหนู17โปรดพิจารณาอย่างถ้วนถี่ขอตัว เซียวซ่งถอนใจก่อนกล่าวว่ามีหน้าฝาบาททรงชื่นชมท่านอ๋องตลอดมา ขยันหมั่นเพียรเช่นนี้เป็นแบบอย่างให้เหล่าองค์ชายจริงๆเซียวชื่อหลางชมเกินไปข้ามิอาจรับได้หลี่เคอก้มศีรษะเล็กน้อยเป็นการคารวะก้าวยาวๆออกไป เซียวซ่งตามไปส่งถึงนอกร้านกล่าววาจาเกรงใจอีกหลายประโยคจึงกลับมา หลี่เคอนั่งอย่างสงบในรถมาอยู่พักใหญ่คว้าถ้วยชาบนโต๊ะทันทีเขวี้ยงลงพื้นรถอย่างแรง เสียงของตกดังตามด้วยเสียงเครื่องกระเบื้องแตกทำให้ผู้คนที่สัญจรอยู่ด้านนอกตกใจ ท่านอ๋อง องครักษ์ในหนึ่งกระโดดขึ้นรถมาเลิกม่านรถขึ้นคุกเข่าบนพื้นรถเก็บเศษเครื่องกระเบื้อง พวกเขาเข้าใจนิสัยของท่านอ๋องดีเป็นคนอารมณ์ร้อนตลอดหลายปีมานี้แม้จะสำรวมขึ้นมากกว่าเมื่อมีโทสะต้องรีบระบายออก มิฉะนั้นยิ่งเก็บไว้นานเมื่อบันดาลโทสะก็ยิ่งน่ากลัว พวกโง่หลี่เคอตะโกนข้างนอกคนมากมายคิดไม่ถึงคนคนเดียวก็ไม่อาจรั้งไว้ได้ มิเพียงขวางไม่อยู่ทั้งยังไม่ส่งเสียงสักนิดน่าละอายจริงๆพวกเจ้ายังมีชีวิตอยู่ทำอะไรขายขี้หน้าข้านัก ผู้น้อยไร้ความสามารถองครักษ์กล่าวคำนี้จากใจพวกเขาไม่ได้สู้แพ้แต่โดนเสี่ยวซ่งหลอกคิดไม่ถึงกลับเชื่อว่าท่านอ๋องนัดเขาไว้ นี่ทำให้องครักษ์ที่เพียงเชื่อมั่นกระบี่ที่มือตนเองโมโหแต่ไร้ที่ระบาย ทันใดนั้นยกเท้าถีบองครักษ์กระเด็นตกรถได้ยินเสียงโครมคราหนึ่งและเสียงร้องตกใจของคนบนท้องถนนหลี่เคอจึงสบายใจขึ้นเล็กน้อย ไม่เกินสองอึดใจองครักษ์ผู้นั้นคืบคลานขึ้นมากล่าวอยู่นอกม่านว่าท่านอ๋องมีอะไรจะสั่ง ไสหัวไปหลี่เคอกล่าวเสียงเกรี้ยว ขอรับองครักษ์ตอบรับคำหนึ่งกระโดดลงจากรถไป เมื่อได้ระบายความโกรธหลี่เคแต้นจนอยากกัดเขาสักคำ เซียวซ่งผู้นี้เจ้าเล่ห์เขารู้ดีเหตุเพราะเซียววี่ซ่งกว่ากงเขาจึงทุ่มเทดึงเซียวซ่งเป็นพวกมาตลอด แต่เซียวซ่งไม่แสดงท่าทีชัดเจนแต่ก็ไม่เคยต่อต้านเขา การโจมตีครั้งแรกนี้กลับทำให้เขาทำงานไม่สำเร็จทั้งเสียหน้า โกรธส่วนโกรธหลี่เคอเข้าใจดีบุคคลเช่นนี้ดีที่สุดควรยืนอยู่ตรงกลางไม่เข้าข้างฝ่ายใด หากเขาต้องการเลือกข้างก็ต้องให้เขามายืนข้างหลี่ข้อจึงจะได้ไม่เช่นนั้นต้องหาทางกำจัดทิ้ง ในเหลาหลินเจียงเซียนอาหารขึ้นโต๊ะครบแล้วรันอวินเซิงใช้สุราแสดงความขอบคุณที่เซียวซ่งช่วยด้วยคุณธรรม ครั้งนี้เซียวซื่อหลางล่วงเกินอูอ๋องคงจะไม่รันอวินเซิงกล่าวอย่างกังวลแม้ดูไปเซียวซ่งแทบไม่ได้ทำอะไร ความจริงเป็นการเสี่ยงอันตรายยิ่ง เซียวซ่งยิ้มแต่ไม่ได้ตอบตรงๆหลี่เคอเป็นคนเข้าใจเหตุผล เขารู้ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ ก็จริงรันอวินเซิงค่อยคลายใจบ้างยกถ้วยกล่าวว่า สรุปแล้ววันนี้ขอบคุณที่เซียวชื่อหลางยื่นมือช่วยเหลือ รันอวินเซิงส่งสายตาให้รันเหยียนและรันอวินทั้งสองยกถ้วยกล่าวว่าขอบคุณคุณชายเซียวที่ช่วยเหลือ ข้ารบกวนเรือนสกุลรันเรื่องง่ายเพียงยกมือเป็นเรื่องสมควร เซียวซ่งตอบหนึ่งประโยชน์เงยหน้าดื่มสุราจนหมด แม่น้ำผิงเจียงมีสัตว์น้ำอุดมสมบูรณ์เซียวซ่งและรันอวินเซิงคุ้นเคยกับการเลี้ยงรับรองหนึ่งไม่วางมาดข้าราชการอีกหนึ่งไม่รู้สึกว่าตนเองต้อยต่ำบนโต๊ะอาหารทั้งสองคุยกันถูกคอยิ่งเซียวซ่งเป็นคนพูดจาเก่ง ทุกเรื่องที่พูดน่าสนใจแม้แต่คนที่ไม่ชอบยิ้มเช่นรันเหยียนยังอดยิ้มไม่ได้ ไม่รู้คุณชายเซียวจะกลับฉางอันเมื่อใดหากเวลาไม่ต่างกันมากร่วมเดินทางไปด้วยกันเป็นอย่างไรรันอวินเซิงถามเมื่อดื่มจนเต็มคราบ เซียวซ่งลอบมองรันเหยียนแวบหนึ่งเขาอยากร่วมเดินทางไปด้วยใจจะขาดทว่าไม่ทันเวลาแน่พรุ่งนี้เช้าหลังข้ามแม่น้ำเจียงหนิงก็จะเปลี่ยนเส้นทางเป็นทางบกต้องเร่งเดินทางหากร่วมเดินทางด้วยกันเกรงว่าคงไปได้แค่เจียงหนิง พอดีพวกเราก็จะเดินทางพรุ่งนี้เช้าเมื่อถึงเจียงหนิงค่อยแยกกันเดินทางเป็นอย่างไรรันอวินเซิงเชิญชวนอย่างกระตือรือรัน เช่นนี้ต้องรบกวนคุณชายสิบแล้วเสี่ยวซ่งกล่าวยิ้มยิ้ม บนแม่น้ำผิงเจียงเสียงกลองเสียงขลุ่ยเสียงเพลงดังมาตามลมแม่น้ำรันเหยียนประคองสุราที่รินให้หลี่เคอเมื่อครู่เดินช้าๆไปข้างหน้าต่างโยนถ้วยทั้งถ้วยออกไป เซียวซ่งยิ้มอย่างจนปัญญาหากก่อนหน้านี้เขามาช้าหนึ่งก้าวไม่แน่ว่าหลี่เคออาจล้มลงเพราะสุราถ้วยนี้ พวกเขานั่งอยู่พักหนึ่งเพราะพรุ่งนี้ต้องรีบเดินทางแต่เช้าทุกคนจึงรีบกลับเรือนพักผ่อน คนทั้งกลุ่มขึ้นรถม้าไม่ทันเห็นสตรีอายุเยาว์อาภรณ์แดงบนเรือสำราญในแม่น้ำผิงเจียง จ้องเงาหลังของรันเหยียนไม่วางตากล่าวเสียงเย็นชาว่ารัน17ไม่ทำให้เจ้าพ่ายแพ้เสื่อมเสียชื่อเสียงข้าก็ไม่ใช่รันเมอวี รันเมอวีเก็บประโยคนี้ไว้ในใจแม้ก่อนหน้านี้นางจะแค้นที่รันเหยียนครองตำแหน่งทายาทสายตรงทว่าไม่เคยเกลียดนางเข้ากระดูกดำเช่นตอนนี้ นับแต่รันเหยียนกลับมาทุกอย่างก็เปลี่ยนไปพี่สิบที่รักถนอมนางคุณชายที่นางชมชอบล้วนถูกรันเหยียนครอบครอง ชั่วช้าแพทยารันเมอวีกล่าวอย่างเคียดแค้น